อาวันเกิดค่ะไปดูของขวัญจากอปูเร็วพี่เชียร์พร้อมยังพร้อมค่ะโอเคของขวัญแบบเทคโนโลยีนะยังไงเลยตู้คอมเมนต์ของโมพีนี้ S <s <uss> <S พี่คะน้องตั้งใจที่จะอ่านเพลงนี้ให้เป็นของขวัญวันเกิดพี่ชายค่ะอยากจะเซอร์ไพสพี่ชายเพราะน้องไม่มีโอกาสที่จะปอวพอ <t> ยพรคนอื่นเพราะเรามีข้อจำกัดที่เหมือนกันก็คือน้องไปได้ทุกที่ในประเทศค่ะ เอนนต้้งัใจจที่พี่ชายก็เดินทางไปได้ทุกประเทศค่ะยกเว้นประเทศไทยสกายพี่ชายอยากจะบอกว่าน้องไม่มีโอกาสที่จะแบ่งปันควะเหมือนก็มีความรู้สึกหนึ่งเพราะเรามีข้พ่อจะไชนที่เหมือนกันพี่กู้ขื่นต้องไปได้ทุกที่ในประเทศไทยยกเว้นต่างประเทศพี่ชายก็เดินทางไปได้ทุกประเทศยกเว้นประเทศไทย ว่าความรู้สึกนั้นมันทรมานมากค่ะและอีความรู้สึกหนึ่งแต่น้องก็เชื่อว่าพี่ก็รู้สึกเหมือนน้องก็คือการที่เรามาจากประชาชนเรารู้สึกถึงบุญคลเรารู้สึกถึงความรักความห,มใหูใยที่ประชาชนมีให้กับเราทั้งสองน้องอยากจะมอบพี่นี้เป็นสื่อกลางของเราสองคนไปยังประชาชน ทุกวันที่ผ่าน นําขึ้นได้วันท Yeah, yeah. แต่ว่ารับรู้ได้ดวยใจคอยกระสิบว่าฉันยังคงมีใครอยู่เสมอ สื่อความหมายและความรู้สึก วันจากเราไปนะ ดีกน้องมากนะขอ,ขอบใจมากนอก้องเอยทุกอย่างมันเป็นเดสตินีบางทีเราก็กำหนดไม่ได้เพราะว่าเราถูกกำหนดมาอย่างนี้ก็ต้องอดทนฝ่าฟันมันไปทุกคนเกิดมามันมีผังชีวิตติดตัวมา ชีวิตทุกคนถูกม่คิดว่าจะต้องไปตรงไหนแต่ระหว่างทางนั้นเราต้องทำให้ดีเท่านั้นเองก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเดสตินีที่ที่น่าภาคภูมิใจแต่ก็โหดร้ายบอกสมควรเราก็ต้องอดทนรับมันไปเราก็มุ่งทำความดีทำกรรมดีในชาตินี้เพื่อให้ชีวิตเรา ในชาติหน่าจะมีเดสตตนีที่มันลาบลื่นไม่เหมือนวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเราอ่อนแอไม่ได้เพราะว่ามีคนที่รอแล้วก็ให้กำลังใจเราจำนวนมากเราต้องเข้มแข็งแล้วเราก็ต้องพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณคนที่รักและห่วงใยเราไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็น ชาวบ,บ้านธรรมดาหรือว่าเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานเราถือว่าคนที่มีใจอยู่กับเรามีหัวมห่วงใาเราเขามีบุญคุณกับเราเราก็ต้องทำอะไรได้ก็ทำไปอดทนกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะเองนะ มีคนอวยพรเข้ามาเยอะเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้ปูคอมเมนต์ว่าน้องดูอยู่คือระหว่างที่เราไลฟ์ปูดูอยู่อเคทุกคนก็ขอให้คุณพ่พอสุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งนะคะส่วนใหนก็พูดแบบนี้เคก็วันเดย์บอยวันนี้มีความสุขดียิ้มก่อนอปูส่งคลิปมาเลยน้ำตาหยดกันทางบ้านเลยเนี <laughs <laughs> okay, ่ยโอเคงจาจบแลนะคะไายบาขอบคุณทุกคนนะคะขอบทุกคนนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณที่ทุกคนที่อวยพรมาในหลายช่องทางฝากกันมาก็มีส่งไลน์ก็มีส่ง s อ s เอมาก็มีขอขอบคุณทุกคนนะครับขอให้พรที่ทุกคนให้ผมมันนั้นจงกลับไปให้ท่านทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรงมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่จะสู้กับสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลในวันนี้ไละให้ผ่านพ้นไปให้ได้แล้ววันหนึ่งเนี่ย เราก็มั่นใจว่าชาติตไทยจะกลับประเทไทยอย่เร็วครับ